สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพงษ์ทองเทพนะครับหรืออาจารย์นัทนะครับมาจากวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิเทศภูเก็ตผมเป็นกรรมการและก็เลขานุการสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยแล้วก็เป็นหัวหน้าศูนย์ประสานงานเครือข่ายภาคใต้ของโครงการ Super AI Engineer ครับเรามีจุดมุ่งหมายคือต้องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับต้องการให้คนไทยเนี่ยมีความรู้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในการที่จะไปประยุกต์ใช้กับกลุ่มงานต่างๆซึ่งโครงการนี้เราเป็นโครงการแรกของประเทศไทยที่มีการจัดทั่วประเทศพร้อมกันนะครับเรามีการแบ่งกิจกรรมแบบทั้ง onsite และก็แบบทั้งออนไลน์ด้วย เรามีการเชิญผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเนี่ยมาร่วมกันให้ความรู้ซึ่งในซีซั่น4ปีนี้เนี่ยเราก็จะมีการจัดกิจกรรมทั้งออนไลน์และก็ onsite ด้วยโดย onsite เนี่ยเราจัดขึ้นที่นครนายกนะครับ ในค่ายเองเนี่ยเราก็จะมีการทำกิจกรรมเสริมทักษะทั้งที่เป็น soft skill แล้วก็ hard skill ซึ่งในกิจกรรมในค่ายเนี่ยนอกจากในแต่ละสัปดาห์ที่น้องได้เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยน้องๆได้ลงมือทำจริงๆด้วยนะครับ
ชื่อพิมมาดาจิรวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ อายุ 20 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นปี 2 สาขา Data Science ของสจลค่ะ มีเพื่อนค่ะที่เคยเข้าแล้วก็มาขายค่ายให้ฟังว่าค่ายดีมากค่ะ หนูก็เลยแบบว่าตัดสินใจที่จะเข้า
สุวรรณีนะคะ อายุ 51 ปีค่ะ เป็นทำงานสายไอทีก็รู้สึกว่าโครงการนี้ค่ะมีประโยชน์นะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวบุคลากรทางด้าน AI นะคะ ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศของเรานะคะ
ชื่อออมสินนะครับชนัญยู ลิ้มเจริญครับก็อายุ 20 ก็ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ปี 2 ครับกำลังขึ้นปี 3 ครับลาดกระบังครับจากสาขา Data Science ครับเป็นอยู่ในคณะ IT ก็เหมือนรุ่นพี่ที่ม.ครับเคยเข้าค่ายนี้มาก่อนแล้วก็เขาก็เลยมาแนะนำต่อๆว่าแบบค่ายนี้มันดีนะแบบมันช่วยเราได้เยอะ
เจษฎาเลิศดาพันธ์นะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์ด้านเกมนะครับ ก็จะพัฒนาเกมบนมือถือ ตอนนี้ก็อายุ 46 ปีนะครับ
ค่ายนี้แบบว่าดีมากๆนะคะ <laughs> ทุกคนก็คือเขาแบบให้ความรู้แบบเต็มๆที่เราแบบไม่สามารถที่จะไปหาที่อื่นได้ค่ายนี้ก็คือสามารถที่จะเรียนรู้ได้ฟรีเลยค่ะแล้วก็ยังได้โอกาสที่จะได้แบบเจอคนเก่งๆหลายๆคนค่ะได้มาพัฒนาร่วมกันค่ะแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ไปทำงานจริงด้วย
พอเหมือนคนที่แบบชอบอะไรเหมือนกันแบบมาอยู่ในสถานที่เดียวกันมันก็เหมือนแบบว่าเป็น environment ที่ดีในการแบบ จะเรียนรู้เรื่องต่างๆแบบว่ามันก็มีเหมือนช่วยให้ไฟกัน
คิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ที่แบบให้โอกาส ทั้ง เด็กทั้งผู้ใหญ่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า AI มันก็เหมือนจะเป็นอนาคตเนาะ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่โครงการนี้ได้มีการเปิดในซีซั่น5นะคะก็คงจะแนะนำคนที่รู้จักอะค่ะให้มาสมัครโครงการนี้นะคะถึงจะไม่ได้เข้าในตัวเลเวล2นะคะความรู้ในเลเวล1นะคะก็สามารถจะเป็นพื้นฐานในการที่จะต่อยอดความรู้ทางด้าน AI ในอนาคตได้เป็นอย่างดีค่ะ
ผมก็หวังว่าอยากจะให้ทุกคนนะครับที่อยู่กับปัจจุบันและพร้อมที่จะอยู่ในโลกอนาคตได้เนี่ยเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์กับเรานะครับโครงการ Super AI Engineer ขอบคุณครับ